อะ
มันนั่นมันนั่นพังลงมาพังกลางทางนี้ออกไปว่ากว้างกูว่าเงากูบา
เอาอันป่านนั่น
เป็นล้นไปอัพ
ตายด้วย จะกว่าเรียกอะไร
เอาอันป่าน
โอ้
ไม่
นั่นล่ะ
แมคโครคันนี่
ใส่รองเท้าไม่ไปไม่ใส่รองเท้าไม่ไปใส่รองเท้าก่อน
มาสู่แม่โคคัน
อันแม่โคนว่าสิจ้าง 3,000 4,000จ้างเนี่ยโลเดียวพอ
จากเนี่ยรถเดียว
เออ
พังเอาพังเอา
อันบักนั้นโทรมาบ้านอีพ่อมาไปจะเป็นเด็กคนละ ว่ายังมาอยู่พาไปเอาปลาเขานะ ไปเขาก็จะไปตัวเขาเลือก
เออนั่นล่ะนั่งเล่นลูกนั่งเล่นปูเล่นเออปูเล่นเลยเดี๋ยวยายไห้ไหม้ผุดไรซักใส่เคียงซักผ้า
แห้งหลายบุญแห้งหลาย
แล้วมันดำมันได้
ปั่นไฟอ่ะ ปั่นไฟ
แห้งหลาย
ได้
อ้อมยัง
มาหักใส่มันล่าง
โอ้ ย
ไปแต่บ่ขึ้นต้องขึ้นฝนตกแม่
น้ำเขา สอง
มุกเจ้าฟังเอารถไปไต่ลานนอนบ่ <laughs> นอนเล่นนั่งเล่นนั่งเล่นได้อยู่ลูก
เอาไปบ้านเอาไป
กัดกัดลูกมันกัดมันกัด อันเอาโทรศัพท์มาให้ลาเว้าแน่ผู้ใดโทรมาญาแตนโทรมาสิเพิ่นก็น่ะ
จับเออจับจับ
โทรศัพท์ที่ใส่บังหันโอ้นี่เด้เอา
เอาช้อนลูกช้อน ช้อนจ้ะช้อนจ้ะ
กินได้อยู่เขากินรถ บ่เฮ็ดเผ็ด
เอาใส่ปากเลย
เอาไปกินไปกิน
เออเอาช้อนนี่เออ เอา อยากกินบ่
เออกระบาดจะเป็นเด็กน้อยแล้ว
อันมูเจ้า
ไอ้ก็หมากไปเมีย
หมอเขามาตนาอาบน้ำ
เอาเจ้าคือกินอันนี้แม่ ตัวมะนาวน่ะ โอ้ยผ่อนย้ายเถ่า
กินมานี่กิน อ่ำอ่ำ
ไม่สวยนี่
เล่นสันเดียว
เก่งจังวะ
ขอบคุณค่ะ
เก่ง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 จังเลย
โอ้ย
เมื่อตัวเมีย
เฮียกับเอาทั่ว
เล่นจ้าเขาเล่นเขาจะเฮียได้ป่ะนี่เฮีย เห็นไหนก็บ่ให้เล่นละจ้า
ย้ายก็กินแต่แม่
นี่มีหน้าที่คือเอาซ่อนนี้จังสี่จ้า น้ำปั้นขึ้นถังเด้พอ
เอากินไปงั้นกัน หน้าก็ตักก็
จับให้
โอ้เย็นให้อยู่นี่ไหม
ว่า
ที่นี่คือเย็นแท้ เมียไอ้กล่องไหมเห็นไหม
ที่ มันแหลมเมียมันแหลม มันแหลม มันแหลม แหลมแหลม
เอาเป็นยังอีกค่ะ
อันลูกเป็นโรด ให้เฮ็ดเวียกใครแน่ ให้ยืนบ่ได้ต้องย่าง
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
มียายสวยคนใด
เอานี่เอามาน้องเอา
ยายสวยคนใดบอกยาย
เอามาน้องเร็ว
ยายสวยคนใด
นี่อันดีมากินอันนี้เนี่ย
ยายสวยคนไหนเอ่ย
เอามาน้องเร็ว
แซ่บคือหยังนี่
ยิ้มซิยิ้มซิคนไหนยายสวย เอออีหลาอีหลา
นักโทรศัพท์ที่สามเคียงแล้วมัน
นี่ล่ะนี่ล่ะ
เอออีหลาอีหลา
บางงานกับว่าใส่อีกแล้วเครื่อง
บางพูนถามว่าใส่ผู้ใดคนสุผู้ใดย้ายสวยพะนะนี่ล่ะนี่ล่ะพะนะมุกเจ้าฟังเอาเลย
ว่าเขียวโดน
มึงจะฟังเขาเบาเลย
อีหลาอีหลา นี่เหรอคนยายสวยนี่เหรอ
เอาหอยตั้งนี่หน่อยเอาไง
พริกได้ลูกอันนี้พริก
เข้ามา